เป็นไงบ้าง
เป็นอะไร อะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเนี่ยแล้วเสียงเอะอะโวยวายเป็นลั่นบ้านหมดอะ
เจ็บ เจ็บหมดเลยค่ะคุณพี่คะ
เป็นอะไรฮะแล้วทำไมข้าวอะไรเลอะเทอะหมดเนี่ย
ใจเย็นก่อนค่ะ เอ่อ
มีอะไร เล่ามา พี่กุล บอกพ่อมาสิลูก นี่มันคืออะไรเนี่ย
คุณพี่คะ เป็นอย่างนี้ค่ะ คือว่า อีฉันเองกนิกา สงสารลูก
สงสารลูกทำไม
คุณพี่ ดูสิคะ มันเกื้อนะมันทำงานตั้งแต่เช้า จนเย็นจนค่ำละ มันยังไม่ได้กินข้าวสักเม็ดเลยกนิกาเห็นกนิกาก็เลยสงสารค่ะ เอาข้าวมาให้เขากิน แต่ก็ไม่คิดนะคะ
ทำไม มันเกิดอะไรขึ้น
ว่าเขาจะดูถูกข้าว ที่กนิกาเอามาให้กิน เขาคงเห็นว่ามันน้อย เขาคงเห็นว่ามันไม่สม กับที่เขาทำงานเหนื่อย เขาก็เลยปัดข้าวที่กนิกาถือ กระจายเต็มไปหมด คุณเกื้อเป็นเด็ก อีฉันเองเป็นแม่ อยู่ในฐานะของแม่เลี้ยง แต่ก็ถือว่าเป็นแม่ ขึ้นชื่อว่าแม่ รักลูก หมดทุกคนเลยค่ะคุณพี่ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกตัว แต่ก็ขึ้นชื่อว่าลูก ถึงจะเป็นแค่ลูกเลี้ยง อีฉันเองก็รัก ในเมื่อเขาดูถูกข้าว ที่อีฉันเอามาให้กิน อีฉันก็ต้องว่ากล่าวตักเตือน ตีบ้างนิดๆหน่อยๆแค่ทีสองที แปะสองแปะ เขากลับฮึกเหิม ด่าอีฉันว่าตอแหล
เออเออ
อีฉันก็ทน
เออ คุณ คุณเกื้อมันเป็นใบ้นะ มันมันจะด่าได้ยังไงอะครับ
ก็แบบว่า
ใช่ เธอพูด
มัน มันใช้ใช้ลูกกระตาด่าอีฉันค่ะมันทำแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
นี่เลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
เธอรู้เลยเหรอ ว่าไอ้บุญเกื้อมันด่าเธออะ
ภาษาใบ้ถ้าลูกกระตากลิ้งไปทางซ้ายด่าว่าตอแหล กลิ้งไปทางขวาด่าว่า ชัวค่ะ คุณพี่ อีฉันเองถึงเป็นแม่เลี้ยง แต่อีฉันเองก็รักมัน มันก็ยังเป็นลูกของอีฉัน ดูสิคะ คุณพี่ก็เห็นอยู่ อีฉันน่ะโผล่เข้าไปหานิดหน่อย ถึงกับขนาด ใช้มือผลักและก็จิกอีฉัน เขียวไปหมดเลยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ คุณพี่ แบบนี้มันก็จะไม่ไหวนะคะ คุณพี่ก็รู้อยู่ ในบ้านหลังนี้ อยู่สุขสบายกันดี แต่ก็มีตัวถ่วงในบ้านอยู่คนเดียวเนี่ย เห็นไหมคะ อีฉันมีตำแหน่งถึงคุณนายกันนิกา ขันจะเดินไปไหนออกนางสังคม ก็มีคนว่ากล่าว ว่าอีฉันนั้นรักลูกลำเอียงเป็นแม่เลี้ยงที่ไม่ดี แต่อีฉันก็ทนได้ค่ะ ดูสิคะ อีฉันเป็นแม่เลี้ยง เลี้ยงก็หวังที่จะได้ดี ว่ากล่าวตักเตือนเขาหน่อย ทำกิริยาซ้ำๆกับอีฉันแบบนี้ ถ้าหากว่าโตไปอีกหน่อย ไปเข้าสังคมใหญ่ๆไปเจอเพื่อนฝูงมากมาย คุณพี่คะ ขนาดเรื่องเล็กๆแค่นี้ยังทำร้ายร่างกายอีฉันถ้าหากเข้าสังคมใหญ่ๆไม่ก่อข่าวอาชญากรรมใช้ปืนไล่ยิงถ้าหากไม่พอใจใครเหรอ มันไม่สมควรหรอกค่ะ แบบนี้คุณพี่ต้องสั่งสอนบ้าง คุณพี่เป็นพ่อคุณพี่ต้องสั่งสอนคุณพี่ทำยังไงก็ได้จัดการเรื่องนี้ให้อีฉันเป็นขั้นเด็ดขาดเลยนะคะ
จ้ะ ใจเย็นๆคือพี่ไม่อยากให้มันเอะอะโวยวายไม่อยากให้คนข้างบ้านเขารู้เขาได้ยิน ว่าทะเลาะกันแบบนี้เรื่องนี้พี่จัดการเอง
จัดการนะคะ
พ่อ
คุณเกื้อ ไอ้ลูกบัดซบ ไอ้กุ้ง หมายความว่ายังไง
คุณเป็นพ่อภาษาอะไรอ่ะ
มึงเป็นไรกุ้ง นี่กูตบสั่งสอนมันมันผิดกูก็ต้องลงโทษ
คุณฟังมันบ้างหรือยัง คุณจะตบจะตีมันเนี่ย คุณฟังก่อน แค่ฟังคำข้างเดียวคุณก็ตบมัน ใช่สิ คุณไม่ได้เลี้ยงดูมันนี่
ไอ้กุ้ง
ผมเลี้ยงดูมันมา ตั้งแต่เล็กจนโต ตบตักแปะผมยังไม่เคย คุณไม่เคยเลี้ยงดู คุณตบมัน เหมือนว่ามันไม่ใช่ลูกคุณ
มึงพูดอะไรไอ้กุ้ง กูตบสั่งสอน
นี่เหรอตบสั่งสอน ถ้าคุณเลี้ยงดูมา ผมจะไม่ว่าสักนิดนะ คุณไม่เคยเลี้ยงดูมัน ถ้าคุณมาตบมันอย่างเงี้ย คุณนึกถึงมั้งไหม ผมเลี้ยงมันมาผมจะไม่เคยตีมันสักแปะ คุณทำ เมื่อคุณเป็นพ่อ คุณทำได้ ผมเป็นคนเลี้ยงดูมันมา ผมจะทำไม่ได้เลยเหรอ
ไอ้กุ้ง มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
สุดยอด
คณิกา
ฉันเองนี่นะคะ
เธอเป็นอะไรฮะ
คุณนายกันนิกาเนี่ย ดูหนังซีรีส์เกาหลีมาก็เยอะ หนังไทยก็แยะอุ๊ยตายจริงไม่เคยเลยเห็นหนังไทยวันนี้ดราม่าได้สะใจอีฉันแท้ๆเลยค่ะ น่าได้ตุ๊กตาทองคำนะคะเนี่ย ดูสิ บอกให้ทำโทษลูกเขาหน่อย พ่อก็ตบเลยพลัว อุ้ยตายแล้ว ลุงเนี่ยเดือดเนื้อนอนใจขึ้นมาเลยก็เลี้ยงของกูมาถ้ามึงจะตบ มึงไม่มีสิทธิ์กูเลี้ยงของกูมากูตบได้ ตบเลยผัว <laughs> ละครแบบเนี้ย อีฉันดูจนชินตาละ แต่วันนี้ตึงตาตึงใจอีฉันที่สุดแต่ชาวบ้านเขามองน่ะเขาก็มองออกค่ะ ขนาดอีฉันมองยังมองออกเลยว่าเป็นละครตบตาคนดู <laughs> คุณพี่ขา ตีวัวกระทบคาด เนี่ยเหรอ นี่นะเหรอลูกที่รักมากที่สุด เกิดมาบ้าใบ เป็นภาระให้กับพ่อให้กับแม่ ไม่เคยสร้างความสบายใจให้อีฉันเลยแม้แต่สักนิดเดียว กลับมาก็มีแต่เรื่อง มีแต่เรื่องไม่เว้นแต่ละวัน ให้ปวดหัวให้คิด
กนิกา
ให้ทำโทษแค่นี้
ก็
ทำไม่ได้
ก็ตบมันไปแล้วไง
ตอบอย่างนี้เหรอคะ
มันก็คงสำนึกแล้วเธอต้องการอะไรอีกอะฮะ
คุณพี่คะ
เธอจะเอาอะไรอีก
ถ้าหากว่าเป็นลูกของอีฉันแล้วล่ะก็
ทำไม
เป็นพิกุล ถ้ามันเกิดมาบ้าใบ้แบบนี้ สร้างแต่ความเดือดร้อนแบบนี้ ไม่เคยทำให้พ่อแม่สบายใจ ถ้าหากว่าเป็นพิกุลลูกของอีฉันแล้วล่ะก็ อีฉันจะให้มันไปเกิดใหม่ค่ะ ไปเกิดใหม่ เกิดมาจะได้ดีกว่านี้อีฉันจะฆ่ามันด้วยมือของอีฉันเอง
เธอจะบ้าหรือไง ได้ ในเมื่อเธอไม่พอใจ กับการทำโทษตบหน้าสั่งสอนมันเพียงเท่านั้นเธอคิดว่ามันเล็กน้อย ก็ได้ ฉันทำโทษมัน ทำโทษมันให้สะใจของเธอก็แล้วกันกันนิกา ไอ้เกื้อ
กูขอแล้วอย่าทำมันเลย
ไอ้กุ้ง มึงเป็นคนโต มึงก็คงได้ยินแล้ว
มันไม่ผิด
มาดิ เอามันมานอนบนนี้ จับมันนอนคว่ำลง เพราะมึงคนเดียวใช่ไหมไอ้เกลือไอ้ใบ ทำให้เขาวุ่นวายเขามีปัญหากัน นอนลงไป มึงจำเข้าไว้ ถ้าไม่มีมึงสักคนหนึ่ง เรื่องมันก็คงจะไม่วุ่นวายขนาดนี้ก็คงจะไม่มีปัญหา
คุณ มันมันไม่ผิดนะ
ถ้ามึงไม่เกิดมาเป็นใบ้ ไม่เป็นลูกที่เขารังเกียจ มันก็คงไม่เป็นแบบนี้ ไอ้เกื้อ ไอ้เด็ก ดื้อ มึง เป็นคนดีเป็นไม่ได้เหรอไอ้เกื้อ
คุณเกื้อ
แต่จริงค่ะคุณพี่คะ
คุณเกื้อ
พี่กุล พี่ยังตายหรือเปล่า
คุณพี่
กุ้ง มันคงไม่ถึงตายหรอก เพราะฉะนั้น วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ไป พาไปรักษา ไปหาหมอ ฉันไปก่อน
ไปเถอะค่ะ
พี่กุล ไป
คุณเกื้อ คุณเกื้อ โอ้คุณของลุง คุณเกื้อ ลุงกุ้งเอง ลุงขอโทษ พ่อ โอนิกูล พ่อเขารักนะ พ่อเขารักบุญเกื้อ แต่พ่อเขาไม่มี แม่ บุญเกื้อ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อย่าอยู่เลย บ้านหลังเนี้ย แล้วลุงจะบอกความจริง แม่กนิกา ไม่ใช่เป็นแม่ ของบุญเกื้อ ไม่ใช่เป็นแม่ที่แท้จริงของบุญเกื้อ แม่ที่แท้จริงของบุญเกื้อ คือแม่เครือแก้ว กนิกาไม่ใช่แม่ เขาไม่ใช่แม่ บุญเกื้อ เมื่อในบ้านเนี่ย ไม่มีใครเขาต้อนรับเอง เราก็จะอยู่กันเลย ลำบากแค่ไหน ลุงจะพาบุญเกื้อติดตามหาแม่เครือแก้ว ถึงจะลำบากยังไง ลุงยอมดีกว่าอยู่ที่ อยู่บ้านที่ไม่มีใครรักเรา มา ไปนะ
เมื่อรู้ความจริงทุกสิ่งประจักษ์ ก็สุดจะหัก ใจหาย
ไป
ผู้ให้กำเนิด อยู่กันที่ไหน จะขอตามไป แม่นั้น จะไปกราบเท้าเขาสักที ถ้าดวงยังดีกราบท่าน
ไป เมื่อคนที่นี่เขาไม่ต้อนรับเราเราก็จะอยู่แล้วไป
เหตุการณ์ ที่ผ่านนานพ้น เครือแก้วดันดล ตามดัง ลูกอยู่ที่ไหน อย่างไรเรานึกที่เคยมา
รัก จากพล ต้องแต่งเป็นชาย ให้ชูชู เพื่อตามลูกตัว ของตน จากวันนั้นถึงวันนี้ แม้เหตุการณ์จะผ่านมาหลายสิบปี หัวใจของฉันเขือแก้วที่มีรอยแผล ฉันต้องแทบตาย ด้วยน้ำคำของคนใต้ก็คือแม่ทัพนุกูล ที่เขาพากลูกจากอกฉันไปผู้เป็นแม่
ไปเร็วเร็วเร็ว
ทุกวันเนี้ย
เอออยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่
ฉันเฝ้าตามหาลูกชายของฉัน
เออไปเถอะ
ด้วยความรัก
ตามลุงมา
ห่วงหาอาทรสัญญาที่ของความเป็นแม่
ไม่ต้องกลัวอด เออ
ลูกแม่ เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เออ
อืม ผู้ชาย ไปเรียกเขาแม่ได้ไงแล้วอะไรลูกแม่อะไรแม่ เป็นใบ้นะพูดไม่ได้ เขาเป็นผู้ชายเขาก็เป็นผู้ชายเหมือนลุงอ่ะ เออไปเรียกเขาเขาแม่ได้ยังไง ลุง อนุผู้ชายเรียกเรียกเขาลุงเออ
เออ พี่
เออ
เออ
กุ้งครับ
พี่กุ้ง พี่กุ้ง พี่พี่พี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เออพี่
แล้วแล้วคุณเป็นใครอ่ะ
เออฉัน
คุณไม่รู้จักผมได้ยังไง
เออเปล่าครับพอดีผมผมเดาเอาว่าพี่ชายนี่ชื่อกุ้ง
เออมีการเดาได้ด้วย
ครับผม
เดาเก่งนะ
ครับ
เออเดผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายเหรอครับ
ครับผม
ไม่เหมือนผู้ชายเลยนะ เออขอโทษนะครับผม
ครับ
จะพาหลานเนี่ย ไปตามหาแม่เขาครับ
ตามหาแม่
นี่หลานผมครับ
นี่หลานเหรอ
ครับ
จะพาหลานไปตามหาแม่เอาแล้วแม่เขาหายไปไหนล่ะพี่
แม่เขาว่าถูกกล่าวหาว่าคบชู้ พูดแล้วมันก็เสียใจนะครับ
เด็กคนนี้เป็นลูกชายฉันเหรอเนี่ย
แม่ของบุญเกื้ออันนี้ชื่อบุญเกื้อ
บุญเกื้อ
เป็นลูกของ เครือแก้ว
ลูกคือแก้ว ลูกแม่
โอ้ย
ขอโทษครับ
โอ้ย
ของผมล่วงครับ
เข้าใจครับหล่นใส่ตีนครับ
ขอโทษ
ครับอันนี้ลูกของนิกูล ที่ออกจากบ้านมาเนี่ยมันมีปัญหา
มีปัญหา
ก็คือกันนิกาสิ
อีกานิกามันทำไม
นะ
เออ คุณกานิกาทำไมเหรอครับ
ก็คือกันนิกานี่แหละ ตัวต้นเหตุ ให้ใช้มันทำงานตั้งแต่เช้าแล้วคนคิดดูคนเป็นใบ้ ข้าวก็ไม่ได้กินใช้แต่งานตักน้ำถูบ้านล้างจานดายาทุกอย่างดูสิแล้วตัวแค่นี้ใช้ทำงานข้าวก็ไม่ให้กินตีมั่งด่ามั่งเอาข้าววางกินอย่างก็หมูก็หมา อ๋อไม่ต้องพูดเดี๋ยวลุงพูดเองดูสิมันทำได้ยังไงคุณกะดิ อ้าว เฮ้ย ตามมาดีกว่ามีพิรุธ
ตอนนี้ชีวิตจะมีความสุขดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำจัดเสี้ยนหนามหัวใจได้แล้ว นี่ก็คืออีเขือแก้ว <laughs> ดูสิ ถ้าวันนั้นนะ เราไม่ไปเจอเพื่อนชายที่แสนดี เจ้าเก่งมันช่วยคิดแผนการอันแยบยลอันชั่วร้ายอันเยือกเย็นนี้ได้เนี่ยนะหุยตายแล้วแผนการแบบนี้ฉันคิดไม่ตกหรอกค่ะถ้าไม่ได้เพื่อนชายเจ้าเก่งช่วยดูสินะ คืนเดียวก็กำจัดมันได้ละแค่ให้เจ้าเก่งน่ะปลอมเป็นชู้ <laughs> ก็กำจัดเสี้ยนหนามหัวใจ ให้หลุดออกจากอกของฉันได้ ตอนนี้ เหลือเสี้ยนหนามหัวใจอีกชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือไอ้มารหัวขน <laughs> รอกำจัดอยู่ <laughs> ต้องคิดแผนการค่ะคิดยังไง
อีชาติชั่ว เรากำจัดอยู่เหรอ
คิด
กูขอกำจัดมึงก่อนก็แล้วกัน
ตายแล้ว ใครจะเก็บคุณนายกันนี่กาตกเตียงเลยกันเนี่ย
กูเอง
เฮ้ย นี่ นี่ นี่นี่เป็นใครเนี่ยมาจากไหนเนี่ย แล้วแล้วมาทำลายร่างกายฉันแบบนี้อ๋อแสดงว่าเป็นโจรใช่ไหมฮะ จะมาปล้นบ้านฉันใช่ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ มึงคงจำกูไม่ได้ แต่คนอย่างกู จำมึงได้อย่างขึ้นใจเลย มึงจำได้ไหม
ใครวะ
ผู้หญิง ที่มาจากเชียงใหม่ ที่ให้นามว่าสาวเครือแก้วก็คือกูนี่แหละ
อ๋อ นึกว่าใคร อีเขือแก้วนี่เอง
อีกันนิกา
วิตายแล้วตายแล้ว นึกว่าหลังจากวันนั้น เดินทางซัดเสพเนจรกลับลาว นึกว่าโดนไอ้พวกชาวบ้านแถวเนี้ยมันลงแขกตายซะแล้วเอง
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ทำไม
คนอย่างกูเนี่ยมันตายยาก ถ้าจะตายมึงเนี่ยต้องตายก่อนกู กูเพิ่งรู้เช่นอย่างนี้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ อย่ามาอย่ามาเล่นของมีคมในบ้านฉันนะ วางอาวุธเดี๋ยวนี้
ที่แท้ แผนการชั่วๆที่หาว่ากูคบชู้ก็มาจากมึงอีกานิกา แต่ไม่เป็นไร มึงเขี่ยกูออกจากกระเด็นจากบ้านหลังนี้ไปได้
มึงจะทำอะไร
มึงทำกับกูกูทนได้ แต่มึงทำกับลูกกูกูทนไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้ว คนชั่วๆอย่างมึงไม่สมควรจะอยู่ให้โลกโลกเพราะฉะนั้นแล้วมึงตายซะเถอะอีกานิกามึงอย่ามีชีวิตอยู่
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย
คุณพี่ คุณพี่ค่ะ คุณพี่คุณพี่ช่วยด้วยนะคะ
ไอ้บัดซบ
มันมันต้องเป็นโจร
นี่มึงเป็นใคร
มันเป็นโจรแน่เลยค่ะ
ไอ้ฆาตกร นี่บนบ้านของกูมึงยังคิดจะฆ่าเมียกูอีก คนชั่วอย่างมึง กูจะไม่จับส่งศาลให้พิพากษามึงหรอก กูนี่แหละ จะเป็นมัจจุราช พิพากษาชีวิตมึง ด้วยมือของกูเองมึงอย่าอยู่เลย เครือแก้ว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่